นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาธิบดีศรีสุนโท
ประวัติพ่อปู่พระยาศรีสุทโธนาคราช เรื่องเจ้าพ่อศรีสุโธ กับตำนานอีสานเรื่องผาแดงนางไอ่ จะมีความสัมพันธ์เป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่ คณะผู้รวบรวมกำลังศึกษาค้นคว้าจากหนังสือตำนานของอีสานหลายเล่ม พร้อมทั้งศึกษาจากการเล่าของคนเฒ่าคนแก่ ที่เล่าสืบต่อกันมาแบบปากต่อปาก ซึ่งไม่มีการบันทึกเป็นหลักฐาน แต่ผู้รวบรวมมีความเห็นว่า ถ้าหากเป็นเรื่องเดียวกัน เจ้าพ่อศรีสุโธนาคราช น่าจะเป็นมนุษย์ คงจะเป็นเจ้าเมืองหรือผู้ปกครองบ้านเมืองในสมัยโบราณ และคงจะเป็นคนที่เก่งมาก เมื่อชาว คากุราจากประเทศอินเดีย มาสาะแสวงหาเกลือ สินเธาในภาคอีสานของไทย ในสมัยโบราณ เพราะเกลือเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นแก่ชีวิตมาก อาจจะมาพบชนเผ่าดังกล่าว เข้าแล้วนำลัทธิเทวนาคี เข้ามาเผยแพร่ จึงทำให้คนเก่ง กล้าหาญอย่างเจ้าพ่อศรีสุโธ ตามลัทธิเทวนาคี กลายเป็นพระราชาพญานาคขึ้นมาก็ได้ ผู้รวบรวมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ดินแดนอีสานทั้งหมด จากหลักฐานที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติบ้านเชียง มีอายุประมาณ 5,000 ถึง 7,000 ปี จะต้องมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มนุษย์ปกครองบ้านเมืองอยู่ในขณะนั้น อาจจะเป็นเจ้าพ่อศรีสุโธ ก็เป็นได้ ประวัติของเมืองคำชะโนด และเจ้าพ่อศรีสุโธนาคราช วังนาคินคำชะโนด หรือชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าเมืองชะโนด สถานที่ดังกล่าวตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อของตำบลวังทอง ตำบลบ้านม่วง และตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วังนาคินคำชะโนด หรือเมืองคำชะโนด มีเรื่องเล่ากันมาว่า เจ้าพ่อพญาศรีสุโธเป็นพญานาค ครองเมืองหนองกระแสครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งเป็นพญานาคเช่นเดียวกัน ปกครองมีชื่อว่าสุวรรณนาคราช และมีบริวารฝ่ายละ 5,000 เช่นเดียวกัน ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีอาหารการกินก็แบ่งกันกิน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนตายกันตลอดมา แต่มีข้อตกลงกันอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ออกไปหากิน ล่าเนื้ออาหาร อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องออกไปล่าเนื้อหาอาหาร เพราะเกรงว่าบริวารไพร่พลจะกระทบกระทั่งกัน และอาจจะเกิดรบรากันขึ้น แต่ให้ฝ่ายที่ออกไปล่าเนื้อหาอาหารนั้น จงนำอาหารที่หามาได้ แบ่งกันกินฝ่ายละครึ่ง การกระทำโดยวิธีนี้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขตลอดมา อยู่มาวันหนึ่งสุวรรณคราช พาบริวารไพร่พลออกไปล่าเนื้อหาอาหาร ได้ช้างมาเป็นอาหาร ได้แบ่งให้สุโธนาคราชครึ่งหนึ่งพร้อมกับนำขนของช้าง ไปให้ดูเพื่อเป็นหลักฐานต่างฝ่ายต่างกินเนื้ออย่างอิ่มหนำสำราญ ด้วยกันทั้งสองฝ่าย และวันต่อมาอีกวันหนึ่งสุวรรณคราชได้พาบริวารไพร่พล ออกไปล่าเนื้อหาอาหารได้เม่นมา สุวรรณคราชได้แบ่งให้สุโธนาคครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม พร้อมทั้งนำขนของเม่นไปให้ดูปรากฏว่า เม่นตัวเล็กนิดเดียวแต่ขนของเม่นใหญ่ เม่นตัวเล็กเมื่อแบ่งเนื้อเม่นให้สุโธนาคจึงต้องแบ่งให้น้อยสุโธนาคได้พิจารณาดูขนเม่น เห็นว่าขนาดขนช้างเล็กนิดเดียวตัวยังใหญ่โตขนาดนี้ แต่นี่ขนใหญ่ขนาดนี้ ตัวจะใหญ่โตขนาดไหน ถึงอย่างไรตัวเม่นจะต้องใหญ่กว่าช้างอย่างแน่นอน คิดได้อย่างนี้จึงให้เสนาอำมาตย์ นำเนื้อเม่นที่ได้รับส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งไปคืนให้สุวรรณคราช พร้อมกับฝากบอกไปว่า ไม่ขอรับอาหารส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรมจากเพื่อนที่ไม่ซื่อสัตย์ ฝ่ายสุวรรณนาคเมื่อได้ยินดังนั้นจึงได้รีบเดินทางไปพบสุโธนาค เพื่อชี้แจงให้ทราบว่าเม่นถึงแม้ขนมันจะใหญ่โตแต่ตัวเล็กนิดเดียว ขอให้เพื่อนรับเนื้อเม่นไว้เป็นอาหารเสียเถิด สุวรรณนาคพูดเท่าไหร่ ศรีสุโธนาคก็ไม่เชื่อผลสุดท้ายทั้งสองฝ่ายจึงประกาศสงครามกัน ฝ่ายสุโธนาคราชซึ่งมีความโกรธเป็นทุนอยู่ ตั้งแต่เห็นเนื้อเม่นอยู่แล้วจึงสั่งบริวารไพร่พล ทหารลุกรบทันที ฝ่ายสุวรรณคราชจึงรีบเรียกระดมบริวารไพร่พลต่อสู้ทันทีเช่นเดียวกัน ตามการบอกเล่าสู่กันฟังมาว่า พญานาคทั้งสองรบกันอยู่ถึง7 ปี ต่างฝ่ายต่างเมื่อยล้า เพราะต่างฝ่ายต่างหวังจะเอาชนะกันให้ได้ เพื่อจะครองความเป็นใหญ่ในหนองกระแสเพียงคนเดียว จนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณหนองกระแส และบริเวณรอบๆหนองกระแส เกิดความเสียหายเดือดร้อนไปตามกัน เมื่อเกิดรบกันรุนแรงที่สุดจนทำให้พื้นโลกสะเทือน เกิดแผ่นดินไหวทั้งหมด เทวดาน้อยใหญ่ทั้งหลายเกิดความเดือดร้อนไปทั้งสามภพ ความเดือดร้อนทั้งหลายได้ทราบไปถึงพระอินทราธิราชผู้เป็นใหญ่ เทวดาน้อยใหญ่ทั้งหลายไปเข้าเฝ้าพระอินทร์เพื่อร้องทุกข์และเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง เมื่อพระอินทร์ได้ทราบเรื่องตลอดแล้ว จะต้องหาวิธีให้พญานาคทั้งสองหยุดรบกันเพื่อความสงบสุข ของไตรภพจึงได้เสด็จจากดาวดึงส์ลงมายังเมืองมนุษย์โลกที่หนองกระแส แล้วพระอินทร์ตรัสเป็นเทวราชองค์การว่า ให้ท่านทั้งสอง หยุดรบกันเดี๋ยวนี้ การทำสงครามครั้งนี้ถือว่าทุกฝ่ายเสมอกัน และหนองกระแสให้ถือว่าเป็นเขตปลอดสงคราม ให้พญานาคทั้งสองพากันสร้างแม่น้ำคนละสายออกจากหนองกระแส ใครสร้างถึงทะเลก่อนจะให้ปลาบึกขึ้นอยู่ในแม่น้ำแห่งนั้น และให้ถือว่าการทำสงครามครั้งนี้มีความเสมอกัน เพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาทของพญานาค ทั้งสองให้เอาภูเขาพญาไฟเป็นเขตกั้นคนละฝ่ายใครข้ามไป ราวีรุกรานกัน ขอให้ไฟจากภูเขาดงพญาไฟ ไหม้ฝ่ายนั้นเป็นจุนมหาจุน เมื่อพระอินทร์ตรัสเป็นเทวราชองค์การ ดังกล่าว แล้วศรีสุโธนาคราชจึงพาบริวารไพร่พล อพยพออกจากหนองกระแสสร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศตะวันออกของหนองกระแส เมื่อถึงตรงไหนเป็นภูเขา ก็คดโค้งไปตามภูเขาหรืออาจจะลอดภูเขาบ้างตามความยากง่าย ในการสร้าง เพราะสุโธนาคเป็นคนใจร้อนแม่น้ำ นี้จึงเรียกชื่อว่า แม่น้ำโขง นั่นเอง คำว่าโขง จึงมาจากคำว่าโค้ง ซึ่งหมายถึงไม่ตรง ส่วนทางฝั่งลาวเรียกว่าแม่น้ำของ ด้านสุวรรณนาคราช เมื่อได้รับเทวราชองค์การ ดังกล่าวจึงพาบริวารไพร่พล พลอยอพยพออกจากหนองกระแสสร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศใต้ของหนองกระแส สุวรรณนาคราชเป็นคนตรงพิถีพิถันและเป็นผู้มีใจเย็น การสร้างแม่น้ำจึงต้องทำให้ตรง และคิดว่าตรงๆจะทำให้ถึงจุดหมายปลายทางก่อน ตนจะได้เป็นผู้ชนะ แม่น้ำนี้จึงมีชื่อเรียกว่า แม่น้ำน่านนั่นเอง แม่น้ำน่าน จึงเป็นแม่น้ำที่มีความตรงกว่าแม่น้ำทุกสายในประเทศไทย การสร้างแม่น้ำแข่งกันในครั้งนั้น ปรากฏว่า ศรีสุโธนาคราชสร้างแม่น้ำโขงเสร็จก่อนตามสัญญาของพระอินทร์ สุโธนาคเป็นผู้ชนะและปลาบึกจึงต้องขึ้นอยู่ในแม่น้ำโขงแห่งเดียวในโลก ตามการบอกเล่าต่อๆกันมาว่า น้ำในแม่น้ำโขงและแม่น้ำในแม่น้ำน่าน จะนำมาผสมกันไม่ได้ ถ้าผสมใส่ขวดเดียวกัน ขวดจะแตกทันที ในกรณีนี้ยังไม่เคยเห็นท่านใดนำน้ำทั้งสองแห่งนี้มาผสมกันสักที ศรีสุโธนาคราชเมื่อสร้างแม่น้ำโขงเสร็จแล้ว ปลาบึกขึ้นอยู่แม่น้ำโขงและเป็นผู้ชนะตามสัญญาแล้ว จึงได้แผลงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหาะไปเฝ้าพระอินทร์ณชั้นดาวดึงส์ทูลถามพระอินทร์ว่า ตัวข้าเป็นชาติเชื้อพญานาค ถ้าจะอยู่บนโลกมนุษย์นานเกินไป ก็ไม่ได้ จึงขอทางขึ้นลงระหว่างบาดาลและโลกมนุษย์เอาไว้3แห่ง และทูลถามว่าจะให้ครอบครองอยู่ตรงแห่งไหนแน่นอน พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่จึงอนุญาตให้มีรูพญานาคเอาไว้3แห่ง คือ 1. ที่ท่าหลวงนครเวียงจันทร์ 2. ที่หนองคันแท และ 3. ที่พรหมประกายโลก ที่เมืองคำชะโนดวังนาคิน
ปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัวเช เม
ส่วนที่1และ2เป็นทางขึ้นลงสู่เมืองบาดาลของพญานาคเท่านั้น ส่วนสถานที่3ที่พรหมประกายโลก คือที่พรหม ใต้กลิ่นไอดิน ตามตำนานพรหมสร้างโลก แล้วพรหมเทวดาลงมากินดินจนหมดฤทธิ์กลายเป็นมนุษย์หรือผู้ให้กำเนิดมนุษย์ให้สุโธนาคราชไปตั้งบ้านเมืองครอบครองเฝ้าอยู่ที่นั่น ซึ่งมีต้นชะโนดขึ้นเป็นสัญลักษณ์ ลักษณะต้นชะโนดให้เอาต้นมะพร้าว ต้นหมาก และต้นตาลมาผสมกัน อย่างละเท่าๆกัน และให้ถือเป็นต้นไม้บรรพกาลให้สุโธนาคราช มีลักษณะ31วันข้างขึ้น15วัน ให้สุโธนาคราชและบริวาร กลายร่างเป็นมนุษย์เรียกชื่อว่า เจ้าพ่อพญาศรีสุโธ มีวังนาคินคำชะโนดเป็นถิ่น และอีก15 วัน ในข้างแรม ให้สุทโธนาคราชและบริวารกลายร่างเป็นนาคเรียกชื่อว่า พญานาคนาคราชศรีสุทโธ ให้อาศัยอยู่เมืองบาดาล ตั้งแต่บัดนั้นมาถึงกึ่งพุทธกาล นับแต่ปีพ.ศ. 2500 ถอยหลังไป พี่น้องชาวบ้านม่วงบ้านบึงไพรบ้านวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี จะไปพบเห็นชาวเมืองชะโนดไปเที่ยวงานบุญประจำปี หรือบุญมหาชาติที่ชาวบ้านเรียกว่าบุญพระเวท ทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยู่บ่อยครั้งและบางทีจะเป็นผู้หญิงไปยืมเครื่องมือ ทอ หูกหรือฟืมไปทอผ้าอยู่เป็นประจำและปาฏิหาริย์ครั้งล่าสุดคือ ปีพุทธศักราช 2519 เกิดน้ำท่วมใหญ่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง รวมทั้งท้องที่อำเภอบ้านดุง แต่น้ำไม่ท่วมคำชะโนด เจ้าพ่อพระยาศรีสุทโธนาคราช ได้จัดมีการแข่งเรือและประกวดชายงามที่เมืองชะโนด นายคำตาทองสีเหลือง ซึ่งเป็นชาวบ้านวังทองตำบลวังทองอำเภอบ้านดุง ได้บวชอยู่ที่วัดสิริสุทโธ หรือวัดโนนตูม และได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2533 ติดกับเมืองชะโนดได้เป็นผู้ได้รับคัดเลือกจากเจ้าพ่อพญาศรีสุโธ ให้ไปประกวดชายงาม และบุคคลดังกล่าวเกิดความคลุ้มคลั่งอยู่ประมาณ1 อาทิตย์ ญาติพี่น้องได้ทำการรักษาโดยใช้หมอเวทมนต์อีสานเรียกว่าหมอธรรม จัดเวรยามอยู่เฝ้ารักษาและในที่สุดได้หายไปนาน ประมาณ6 ชั่วโมง แล้วได้กลับมาและได้เล่าเรื่องเมืองชะโนด ให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟัง ถึงความงาม ความวิจิตรความสดสวยพิสดารต่างๆของเมืองบาดาล ให้ผู้ที่สนใจได้สดับรับฟังนั่นเอง พบกันใหม่ EP หน้า
จาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิยมเทวาปุ เช เมียเมตัญจามาลาโภ เปียโย นาคาคันธาปริตัง Kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี pūjemi. Dutiyampi.